โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมพบกับผมอีกแล้วนะครับพี P Za วันนี้ผมก็จะมารีวิวหูฟัง In-Ear Monitor นะครับผมจากทาง Logitech นั่นเองนะครับผมมีชื่อรุ่นว่า logitech G สามสามสาม นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาของหูฟังจะสวยขนาดไหน เสียงจะเป็นอย่างไร และไมโครโฟนที่เขาล่ำลือกันว่าเสียงดีมากๆ จะดีเหมือนที่เขาล่ำลือกันไหมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และที่สำคัญหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม P Za ด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับผม ไป let's go โอเคครับผมในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของทางด้านหน้าตาตัวกล่องนะครับผมภายนอกว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมหน้าตาตัวกล่องก็จะเขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับผมชื่อรุ่น G สามสามสาม นะครับผมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นตัว G แล้วก็เขียนว่า Logitech นะครับผมเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยในแถบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปตัวหูฟังนะครับผมรูปตัวหูฟังนี้ก็จะเป็นสีตามที่เราซื้อนะครับผมสำหรับหูฟัง logitech G สามสามสาม นะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสามสีนะครับผมก็จะมีสีดำสีขาวตามในคลิปและก็มีสีม่วงนะครับผมเดี๋ยวผมมีภาพขึ้นไว้ให้นะครับผมสำหรับหูฟัง G สามสามสาม แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น limited มากกว่านั้นก็คือ logitech G สามสามสาม นะครับผม X กับ เค ดี เอ นะครับผมก็จะเป็นสีของ เค ดี เอ นะครับผม เค ดี เอ นี่คืออะไรนะครับผมเท่าที่ผมรู้มาทาง Logitech เนี่ยเขาได้ไป co กับเขาเรียกว่าอะไรไป co กับเกม League of Legends นะครับผมแล้วเหมือนไป X กับ skin skin หนึ่งในเกมซึ่งเป็นวง เค ดี เอ นะครับผมในเกม League of Legends นะครับผมเขาก็จะมีเซตที่เขาไป X กับ เค ดี เอ มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น logitech G สามสามสาม นะครับผมมีหูมีหูฟังนะครับผมมีคีย์บอร์ดมีเมาส์มีแผ่นรองเมาส์นะครับผมก็ลองไปหาดูนะครับสำหรับใครที่อยากได้เซตของ เค ดี เอ เนาะเดี๋ยวผมมีภาพขึ้นไว้ให้นะครับผมใครที่อยากจะจับจองสิ่งที่เป็นของ Limited นะครับผมก็ลองไปจัดหาซื้อกันดูนะครับผมสำหรับเซตของ เค ดี เอ เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคทางฝั่งนี้พอพลิกมานะครับผมก็จะเป็นรูปของตัวหูฟังสีที่เราซื้อมาอย่างที่ผมบอกนะครับบักใหญ่เลยนะครับผมบักใหญ่เนี่ยนะ <laughs> นะครับผมข้าง R เนาะแล้วก็จะมีเขียนตรงนี้ว่า keep playing นะครับผมทั้งส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับผมว่าเชื่อมต่ออะไรได้บ้างรายละเอียดนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็จะมีรูปตัวหูฟังนะครับแล้วก็ตรงนี้ G สามสามสาม นะครับผมตามในคลิปเลยนะครับประมาณนี้ไปก็อ่านเอานะครับผม อ่าประมาณนี้ครับผม ทางฝั่งนี้นะครับผมก็จะบอกรายละเอียดต่างๆเหมือนกันนะครับผม compatible นะครับผมสามารถเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ สามจุดห้า ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า Dual Dynamic นะครับผมหรือว่า แบบประมาณว่า ลำโพง Dynamic อ่ะในหูข้างหนึ่งอ่ะจะมีอยู่สองตัวเลยนะครับผมจะมีลำโพงจะมีขนาด ห้าจุดแปด มิลลิเมตรกับ เก้าจุดสอง มิลลิเมตรนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ Frequency เสียงนะครับผม ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น Impact มั้งนะครับผมถ้าเกิดอ่านผิดต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับผม Impact ยี่สิบสี่ โอห์มบวกลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สำหรับความยาวตัวสายก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนั่นเองหรือราวๆประมาณน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนประมาณนี้นะครับผมสำหรับ รอบๆตัวกล่องหน้าตาตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหูฟัง Logitech G สามสามสาม ครับผม
โอเคครับผมเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวหูฟังแล้วก็ตัว Keep Playing ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ผมก็จะบอกว่าเชื่อมต่ออะไรได้บ้าง ก็เชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊กนะครับผม iPad มือถือเกม PlayStation หรือ Nintendo นะครับผมแล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มิล to Type C ที่เขาแถมมาก็เป็นแจ็คแบบ combo นะครับผม ก็จะมีสกรีน G ตัว G นะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็จะมีคำว่า Logitech นะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของตัว controller นะครับผมกดบวกก็คือเพิ่มเสียงปกตินะครับ กดลบก็คือลดเสียงนะครับ ตัว controller ตรงกลางที่เป็นสีฟ้านะครับ กดหนึ่งครั้งก็คือการหยุดกดหนึ่งครั้งก็คือการ play ต่อกดสองครั้งก็คือไปเพลงข้างหน้า กดสามครั้งก็คือกลับมาเพลงเดิมอะไรประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว controller เนาะนี่ก็จะเป็นส่วนของหูฟังนะครับผมตรงหูฟังก็จะสกรีนตัว G นะครับผมติดมากับหูฟังเลย แล้วก็ทางด้านตัวกล่องก็มีตัว G เหมือนกันเหมือนเขาปั๊มลงไป บนตัวกล่องเลยนะครับเป็นตัว G นะครับผม พอเปิดตัวกล่องออกมานะครับผมก็จะเจอกับ accessory หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เขาแถมมาในกล่องนะครับ ก็อย่างแรกก็คือแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร to Type C นะครับน่าจะยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะครับสีขาวสวยงามเลยนะครับตามในคลิปเลยครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับประมาณนี้สำหรับ แจ็ค สามจุดห้า to Type C นะครับต่อไปก็จะเป็นถุงใส่ หูฟังนะครับผมก็ถุงเล็กๆถุงหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี ถักตัว G ติดไว้ด้วยหล่อเท่ดีนะครับผมทั้งสองด้านเลยนะครับประมาณนี้สำหรับ ถุงใส่หูฟังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจุกหูฟังนะครับ ผมมีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กที่เขาแถมมานะครับ ขนาดกลางจะเป็นขนาด standard ที่เขาติดมากับหูฟังอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกใบต่างๆที่อยู่ในกล่องเนาะ ปกติแล้วก็ไม่อ่านอยู่แล้วนะครับ แต่เปิดดูให้เขาหน่อยละกันนะครับ <laughs> เปิดดูแล้วซึกเลยนะครับ ผมไม่ใช่อะไรนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ผมจะร้องไห้แน่ฮะ <laughs> ก็เก็บไป นะครับผมประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ในกล่องครับผม
โอเค ในส่วนนี้ผมก็จะมาเจาะลึกฟังทางฝั่งดีไซน์นะครับ นี่ <laughs> เพิ่งไปใช้งานมา เดี๋ยวผมถอดออกก่อนดีกว่านะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวหูฟังนะครับ ผมผมได้เล่าคร่าวๆไปแล้วตอนเปิดนะฮะ ก็ก็จะเป็นตัว G นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ สกรีนตรงนี้ตัว G นะครับ ผมสวยงามนี่ เป็นเหลี่ยมๆด้วย นะครับผมสวยงามนะฮะ แล้วก็จะมีแยก อาร์ แอล อย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่แยก อาร์ แอล ชัดเจนนะครับผมในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตัวจุกหูฟังก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับผม สวยงาม นี่นี่คือข้างหน้า นี่ข้างหน้าก็สวยอ่ะดูไงก็สวยอ่ะ แล้วก็วัสดุนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมไหมนะครับผมน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม แข็งแรงทนทานดีนะครับ แล้วก็สายก็จะขาวทั้งเส้นเลยนะครับผมนี่ให้ดูชัดๆขาวทั้งเส้นเลย แล้วก็สายจะเป็น แบบแบนนะครับผม ก็ถือว่าโอเค เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะมีเจาะรูไม่มั่นใจว่าเป็นรูอะไรนะครับ น่าจะเป็น รูไมค์หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงนี้ก็กราบประทานอภัยด้วยนะฮะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ นะครับผม ทางฝั่งของสองรูนี้นะครับ ทางส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ controller นะครับผม ถือว่าทำมาแข็งแรง เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกด เดี๋ยวฟังใกล้ๆไมค์ดีกว่า อ่า ถือว่าทำมาแข็งแรงเลยสำหรับปุ่ม controller เนาะ กดบวกกดลบเสียงนะครับ ปุ่ม controller ต่างๆนะครับ หยุดเพลง อ่า เปิดเพลงแล้วก็ back ไป back มา เดี๋ยว ไปเพลงต่อไป กับเพลงเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ ทางฝั่ง สามจุดห้า ตรงนี้ก็จะเป็น สาม ขีดเนาะ ชัดเจน นะครับผม ใช้ได้กับมือถือใช้ได้กับโน้ตบุ๊กอะไรก็ว่ากันไป นะครับผม ทางฝั่งของหูฟังนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าสวยงาม โอเคเลย นะครับผม ไปส่วนต่อไปกันเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง test การใช้งานกันมาฟังเพลงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เวลาใส่เนี่ยจะอยู่ในลักษณะยังไงนะครับผม เวลาใส่ข้างนี้ก็จะเป็นข้าง R เนาะ ข้างนี้ก็จะเป็นข้าง L นะครับผม เวลาใส่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับผมเวลาใส่นะครับผมก็พวกตัว ไมโครโฟนของตัวหูฟังก็จะอยู่ในทางฝั่งขวานะครับผมถ้าเป็นข้าง R นะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมเวลาที่เรา ฟังเพลงหรือเล่นเกมหรืออะไรต่างๆนะครับผม ก็จะอยู่ในลักษณะทางฝั่งนี้เลยนะครับผมนี่ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ถือว่าสวยงามดีนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับผมว่าหูฟังเนี้ยมันจะหลุดง่ายไหมนะครับผมก็ มาทดสอบกัน อื้อหือ โหปวดหัวเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดเราใส่หูฟัง ถูกแบบเขาเรียกว่าอะไร ถูกคือถ้าเราใส่หูฟังเข้าล็อกมันนะครับมันก็จะหลุดค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราใส่พอแบบใส่แค่นี้ใส่พอแบบใส่เข้าไปอุดไปเฉยๆอุดไปเฉยถ้าเกิดเราขยับ เนี่ยมันก็จะหลุดแล้วนะครับผมถ้าเกิดใส่ไม่ตรง ล็อกมันนะครับผมหูฟังก็จะหลุด นะครับประมาณนั้น นะครับ สำหรับตอนใส่ก็จะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็เราเทสกันให้ดูแล้วว่าถ้าเกิดใส่ถูก เข้าล็อกมันจริงๆก็เราก็ทดสอบกันไปแล้วก็ปวดหัวกันไปแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าหลุดค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับถ้าเกิด ใส่ถูกล็อกนะครับผมสำหรับลักษณะการใส่แล้วก็การ ที่หูฟังจะหลุดง่ายไหมก็ตามคลิปเลยนะครับก็หลุดค่อนข้างที่จะยากถ้าเกิด ใส่ถูกล็อกมันนะครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปในส่วนต่อไปกันเลยครับโอเคครับผมในส่วนต่อไปผมก็จะมาทดสอบเสียงของหูฟังนะครับผมว่าคุณภาพเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะดีไหมนะครับผมผ่านเจ้าตัวนี่ ไมโครโฟนหนีบปกเสื้อของผมนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมสามารถถ่ายทอดได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็ลองไปฟังเอาเองนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิด ที่จริงอะเสียงเนี่ยผมสามารถหลอกท่านผู้ชมได้ว่าเสียงมันดีมากเสียงมันนู่นเสียงมันนี่แต่สุดท้ายแล้วอะทุกคนก็ต้องเอาไปฟังเองนะครับผมผมจะ รีวิวผมจะบอกเท่าที่ผมรู้นะครับผมจะถ่ายทอดเท่าที่ผมถ่ายทอดได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟังกันว่าหูฟัง เสียงมันจะโอเคไหมมันจะดีขนาดไหนนะครับผมผมใช้เป็น NCS นะในการทดสอบเดี๋ยวเรามาฟังกันเดี๋ยวเราเปิดในส่วนของ คลิปให้เต็มเลยแล้วกันส่วนของเสียงนะครับแล้วก็เสียงของตัวโน้ตบุ๊กก็เปิด เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ โอเคผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับเสียงหูฟังก็ถือว่าขนาดไม่ได้ใส่หูฟังนะ ขนาดไม่ได้ฟังเองนะ ขนาดเอามาจ่อไมค์นะ ยังรู้สึกว่าเสียงเบสเนี่ยกระแทกมากนะครับผม โอเค ในส่วนนี้ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการทดสอบเสียงของหูฟังของ logitech G สามสามสาม นะครับผมในส่วนต่อไป ไปดูกันนะครับผมเป็นส่วนของการ test ไมโครโฟนเนาะ test ไมค์ของเจ้าตัวหูฟังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นเสียงจากหูฟังนะครับผม logitech G สามสามสาม นะครับผม เสียง โทนของเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่คือผมพูดปกติเลยนะก็จะเสียงประมาณนี้นะครับผมถ้าผมพูดดังขึ้นนะครับผมเสียงก็จะได้แบบนี้นะครับผมเพราะว่าผมพูดปกติดีกว่านะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงเนาะลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับตัวไมค์นะครับผม จะรู้ได้ไงพี่ว่ามันเป็นเสียงจากตัวนี้จริงๆเดี๋ยวผมขูดไมค์ให้ดูนะครับผมขูดลูบๆขูดไมค์ให้ดูนะครับไมค์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลูบให้ดู อ่าประมาณนี้เสียงเจ้าตัวนี้จริงๆนะครับผมก็ ถ้าเกิดในลักถ้าเกิดเราเอาไว้แบบปกติมันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเสียงก็จะได้แบบนี้ นะครับผมแต่ถ้าเอามาใกล้ๆเสียงก็จะชัดเจนแล้วก็ดังชัดเคลียร์มากๆเลยนะครับผมสำหรับลักษณะโทนเสียง ของตัว logitech G สามสามสาม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้าง โอเค part ของการทดสอบเสียง ไมโครโฟนประมาณนี้ครับผม โอเคผมนี่ก็จะเป็น part ของการสรุปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่า เสียงของตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ไมโครโฟนที่แถมมาจะเป็นยังไงและ ดีไซน์หน้าตาเนี่ย ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมสำหรับอย่างแรกที่ผมบอกไปนะครับเป็นเรื่องของเสียงนะครับผมสำหรับหูฟังตัวนี้ใครที่ชอบลำโพง หรือหูฟังที่มีเสียงเบส หนักๆนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเสียงเบสอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับผมสำหรับผมนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบหูฟังเบสหนักๆอยู่แล้ว นะครับผมแล้วก็ย่านแหลมย่านกลางก็ถือว่าทำออกมาได้ดี นะครับผมโดยรวมแล้วถือว่าดีครับผมตบมือ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเป็นส่วนของไมโครโฟนเนาะก็สำหรับไมโครโฟนผมก็มองว่าในราคานี้ผมก็มองว่าโคตรจะดีมากๆเลยสำหรับไมโครโฟนนะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงแต่สำหรับผมคือชอบมากๆเลยสำหรับไมโครโฟนตัวนี้คือเสียงชัดเสียงโอเคเสียงดังโอเคเลยนะครับผมสำหรับไมโครโฟนบางคนก็อาจจะบอกว่า ไมค์มันแหบไปพี่ไมค์มันแหลมไปพี่ไมค์มันนั่นนู่นนี่ไปพี่ ควร เอ่อพี่ว่าตัวนู้นตัวนี้ดีกว่านะน้องอะไรประมาณนั้นแต่สำหรับผมถือว่าไมค์ของ G สามสามสาม เนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับผมในเรทราคานี้ถือว่าดีเกินราคาแล้วกัน หรือเผลอๆก็ดีสมราคาดีเกินราคาไปเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วส่วนต่อไปเรื่องของดีไซน์หน้าตานะครับผมก็อย่างที่ผมบอกสีที่ผมสั่งมาคือสีขาวก็ถือว่าเรียบหรูมากๆเลยนะครับผมถือว่าสวยงามนะครับผมแล้วก็อะไรต่างๆก็ถือว่าเอาตรงๆอ่ะสวยงามนะครับผมสวยงามเกินราคานะครับผมถือว่า ดีจริงๆนะครับผม ใน part สรุปนะครับแล้วก็สำหรับส่วนสุดท้ายจริงๆนะครับผมที่ผมยังไม่บอกก็คือทางส่วนของราคาสินค้าตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับราคาของเจ้าตัว logitech G สามสามสาม นะครับผมแต่ว่า อยากจะบอกว่าผมได้มาในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะเนื่องจากผมไปซื้อตอน โปรสิบ สิบ พอดีนะครับผมของทาง Lazada เนาะก็เลยได้ราคานี้มาแต่ว่าราคาหลักของมันจริงๆก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนาะถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในช่วงติดโปรอะไรอันนี้ก็แล้วแต่ ร้านที่ท่านผู้ชมไปหาซื้อมานะครับผมก็แล้วแต่ร้านว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรยังไงก็ลองไปหากันดูนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมสั่งเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผมสามารถติชมกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อตามเชิญที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้นะครับผมคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไปละสวัสดีครับ บ๊ายบาย